เรามาถึงอัมพวา สมุทรสงคราม เจอลิ้นจี่ประจำจังหวัดเขานะคะ ซึ่งออกเป็นฤดูฤดูนะ ช่วงเนี้ยกำลังออกเลย ช่วงเมษาพฤษภา ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมค่ะ อันนี้ถุงนี้ซื้อมาทั้งหมด 150 บาท ทุกวันนี้เราอาจจะคุ้นเคยกับพันธุ์ฮงฮวย พันธุ์จักรพงษ์จักรพรรดิบ้างนะ แต่นี้พันธุ์ค่อมเป็นพันธุ์ออริจิเลยนะ ของสมุทรสงคราม อันนี้เทียบกับอะไรอะเทียบกับนี่นิ้วโป้ง ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ เราจะมาดูเนื้อข้างในกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไร คือคนขายเขาก็เคลมว่าหวานตามสไตล์พันธุ์หลักของจังหวัดเขานะ ดูแล้วก็เป็นเนื้อฉ่ำแห้ง ไม่ได้มีน้ำ เรามาดูขนาดเม็ดข้างในก่อน อุ้ยเม็ดเล็กไม่ใหญ่อุ้ยเหมือนลำไยเลยอะมา ใหญ่ขนาดนี้หวานค่ะ นุ่มๆฉ่ำๆแต่เมื่อกี้ร้านค้าบอกว่าเพิ่งเด็ดมา อาจจะยังติดฝาดหน่อย น่าจะต้องทิ้งให้ลืมต้นสักวันสองวัน ลิ้นจี่พันธุ์ค่อม ลิ้นจี่ประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะคะอัมพวา มาลองชิมได้ฤดูนี้กำลังมา